ครับรถตกเขาครับที่เห็นกันในสื่อทั้งหลายครับสารพัดรถนะครับรถน้ำมันรถเล็กรถกระบะรถตู้รถไฟฟ้าตกเขาครับในช่วง เทศกาลปีใหม่บางก็ว่าดีอย่างหนึ่งก็คือท่านผู้ชมที่ชมช่องบางหลายท่านก็ไม่มีปัญหาครับก็หลายท่านเชื่อว่าการขึ้นเขาต้องใช้เกียร์ต่ำครับ หลายท่านก็เชื่อว่าการ ขึ้นเขาต้องใช้ Power Mode นะครับบางก็ยินดีที่ว่า ท่านเชื่อแล้วท่านก็ไม่เกิดอุบัติเหตุครับก็จะมาคุยถึงเรื่องรถ ที่เป็นข่าวค่อนข้างจะ ดัง ก็คือรถไฮบริด ที่ตกเขาถอยหลังตกเขาลงมาครับ จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ถนนทับเบิกนะครับทับเบิกมันก็ไม่ค่อยชันอะไรหรอกครับมันเป็นถนนทางขึ้นไปรีสอร์ทหรือไปที่พักอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันตัดแยกจากตัวถนนหลักเข้าไปไอ้ถนนแบบนี้หลายที่เนี่ยมีปัญหาคือ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ถนนหลวง อยากจะตัดยังไงก็ตัด นะครับมันก็เลยไม่ค่อยได้มาตรฐานมันชันเกินไปการบิดของโค้งของอะไรมันก็ไม่มีมาตรฐานนะมันไม่ได้ออกแบบโดยวิศวกรก็ใช่ครับส่วนมากเขาก็ขึ้นกันได้แต่ว่ามันก็อันตรายอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับพอมันขึ้นไม่ได้มันก็ถอยหลังตกลงมา <laughs> ครับแล้วก็รถก็เสียหายแล้วก็ มีการบาดเจ็บด้วยครับมีท่านผู้ชมที่ใช้รถไฮบริดหรือรถน้ำมันสมัยใหม่หรืออะไรถามเข้ามา หลายท่านว่ามันใช้เกียร์ต่ำไม่ได้มันไม่มีเกียร์ต่ำให้เลือกครับมันมี D แล้วก็มี B จะใช้อะไรซึ่งบางก็ได้เรียนไปว่าก็ใช้ B นั่นแหละพอมันถึงเขตภูเขาอ่ะ เราก็ใช้ B เพราะว่า B เนี่ยมันคือเบรกครับ ซึ่งมันเอาไว้ลงเขา แต่ว่าเนื่องจากว่าเขาก็มองว่าวิศวกรนะครับเขาก็มองว่าในเมื่อการขึ้นเขาลงเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ขึ้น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 อย่างเดียวมันก็อาจจะมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงเขาก็เลยบอกว่าถ้า สงสัยต้องสงสัยว่ามันจะมีแบบ เป็นภูเขาอ่ะมีขึ้นมันก็ต้องมีลง ก็ใส่ B ไปเลยครับง่ายๆจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนจาก D มาเป็น B เวลาลงเขา ครับก็หลักการที่เขา ตรรกะของเขาอ่ะเขาคิดอย่างนั้นดังนั้นบางก็เลยเรียนแนะนำไปว่าให้ใส่ B ไปเลยครับ ซึ่ง มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้หรอกครับ เพราะว่าที่ตกเขาลงมาเนี่ยคือมันก็กำลังไต่ขึ้นไป คือสรุปว่ามันไม่มีเกียร์ต่ำให้เลือกอะนะปัญหาต่อมาคือ อันนี้บางก็ไม่ทราบว่าเขาได้ใช้ Power Mode หรือเปล่า Power Mode เนี่ยมันจำเป็นครับ มันคือเอาจริงๆเนี่ยมันเป็นชื่อในทางการตลาด จริงๆ Power Mode เนี่ยมันคือโหมดปกติเท่านั้นเองครับ แต่ว่ามันจะมีไอ้ที่มันไม่ Power Mode เนี่ย คืออาจจะไม่ได้กดปุ่ม Power Mode หรือบางอันก็จะมี Eco Mode เนี่ยไอ้ปุ่มธรรมดาเนี่ยที่ไม่กด Power Mode เนี่ย มันคือโหมดประหยัด หรือถ้ากด Eco Mode มันก็คือโหมดประหยัด มันจะไม่มีกำลังไม่มีแรงบิดมากพอ บางถึงได้เรียนไปว่าขับรถเนี่ย ท่านซื้อรถมาแล้วอ่ะท่านไม่ต้องไปประหยัดอะไรหรอกครับ ท่านกด Power Mode ทุกครั้ง แล้วก็อย่าไปกดไอ Eco Mode ถ้ามันมี Eco Mode ก็อย่าไปกด Eco Mode ถ้ามันมี Power Mode ก็กด Power Mode ทุกครั้งนะครับ เพื่อว่าท่านจะได้ใช้สมรรถนะมันได้อย่างเต็มที่ ในส่วนของความเป็นไฮบริดเนี่ยของ Toyota นะครับ โดยเฉพาะรุ่นที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยบางเข้าใจว่าในช่วงต้นเนี่ยมันใช้กำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็ ในช่วงพอความเร็วสูงมากๆเนี่ยมันก็จะใช้กำลังจากเครื่องยนต์ด้วย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจัดสรรปันส่วนกันยังไงนะ แต่มันน่าจะประมาณนี้โดยทั่วไปของ Toyota แล้วก็ของไฮบริดแต่ไฮบริดของ Honda เนี่ยมันจะกลับกันช่วงต้นจะใช้กำลังจากเครื่อง ช่วงปลายจะใช้กำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าอะไรประมาณเนี้ยนะไฮบริดเนี่ยมันไม่มีเกียร์อัตราทดสูงอัตราทดต่ำครับ เพราะว่ามันเป็นเกียร์ eCVT eCVT เนี่ย CVT ยังไง CVT แปลว่า Continuous Variable Transmission ก็คือระบบส่งกำลังแปรผันครับ แต่มันแปรผันเนี่ยมันไม่ได้แปรผันอัตราทด มันแปรผัน E คือแปรผันระหว่าง มอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ ดังนั้นมันจึงไม่มีเกียร์ต่ำครับ ก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันไม่มีเกียร์ต่ำนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอัตราทดครับ มันเป็นอัตราทดเดียว มันแค่แปรผันระหว่างถ้าช่วงอย่างของ Toyota อย่างเงี้ย ช่วงความเร็วต่ำมันก็ใช้มอเตอร์ พอความเร็วสูงมันก็เปลี่ยนมาใช้เครื่องนะครับ หรือใช้ร่วมกัน อะไรแบบนี้นะ มันจะแปรผันมันจะเป็นการมันไม่มีคือสรุปมันไม่มีอัตราทดอ่ะมันแปรผันระหว่างมอเตอร์กับเครื่อง จริงๆเนี่ยมันก็ไม่น่า จะมีปัญหานะครับ เพราะว่าแรงบิดของมอเตอร์นี่ มันก็น่าจะ เพียงพอ ซึ่งบางก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงไม่เพียงพอจนถึงขนาดว่าขึ้นไม่ได้แล้วมันไหลย้อนลงมา ต้องอ่านคู่มือครับ ต้องเอาคู่มือมาศึกษาว่าเขาบอกให้ทำยังไงเวลาขึ้นเขา อย่าแค่ฟัง แม้แต่บางก็อย่าฟัง อย่าฟังแบบว่าโอ้เชื่อเป็นตุเป็นตะอะไรไป ท่านอ่านคู่มือคู่มือมันชัดเจนที่สุดครับ มันโดยวิศวกรเขาเขียนมา เขาบอกให้ทำยังไงก็ทำอย่างนั้นน่ะ เช่นเขาบอกให้ขึ้นเขาใช้เกียร์ต่ำก็ใช้เกียร์ต่ำแต่กรณีไฮบริดมันไม่มีเกียร์ต่ำก็เขาอาจจะบอกให้กดปุ่มนั้นปุ่มนี้หรือว่าให้ใส่อะไรก็ทำตามนั้นนะครับ อย่าคิดเองแล้วก็อย่าไปฟัง คนที่เขาไม่ใช่วิศวกรที่ออกแบบไอ้รถเนี่ยบางไม่ได้ออกแบบรถนี่บางก็ไม่รู้มากไปกว่าคู่มือหรอกครับต่อมาคันอื่นเป็นไฟฟ้าก็มีไฟฟ้าก็มันก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับแต่มันก็มีปัญหาบางไม่แน่ใจว่าแบตเขาจะหมดหรือว่ายังไงหรือว่ามันเขาอัดมาเยอะแล้วคราวนี้มันร้อนมันก็เลยตัดกำลังก็เกิดปัญหาไหลลงมาเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้หนักหนาขนาด คันไฮบริดเพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าน่ะมันก็น่าจะพอมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีข้อดีของมันคือแรงบิดมันคงที่เขาถึงไม่ต้องมีเกียร์ต่ำไงครับเพราะว่าแรงบิดมันคงที่อยู่แล้วนะคือเหยียบไปเนี่ยแรงบิดมันก็มาเต็มตลอดการเหยียบอาจจะแบตหมดหรือว่าไอ้แบตมันร้อนจนมันตัดกำลังก็ไม่ทราบนะ ต่อมาก็มาที่รถน้ำมันนะครับ รถน้ำมันก็มี อุบัติเหตุเยอะ เป็นข่าวเยอะเหมือนกันร้อยทั้งร้อยครับไม่ใช้เกียร์ต่ำ ซึ่ง บางก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงจะต้องไม่ใช้เกียร์ต่ำทำไมถึงจะต้องดื้อใช้เกียร์ D แต่เรื่องนี้ ก็คุยบ่อยแล้วว่าขึ้นเขาต้องใช้เกียร์ต่ำลงเขาต้องใช้เกียร์ต่ำป้ายข้างทางเขาก็บอกครับคู่มือเขาก็บอกว่าต้องใช้เกียร์ต่ำแต่ก็ยังดื้อใช้เกียร์ D แล้วพอใช้เกียร์ D มันก็ขึ้นไม่ไหวเพราะว่ามันไม่มี แรงบิดมากพอเพราะว่าเกียร์ D น่ะมันไม่ลงมาเกียร์ต่ำให้คือความเชื่อที่ว่าเกียร์ D มันลงมาเกียร์ต่ำให้มันไม่ใช่นะคุณต้องไปเรียนหนังสือต้องไปศึกษานะครับว่าการทำงานของเกียร์อัตโนมัติเนี่ยมันมีอัลกอริทึมยังไงมันไม่รับรู้หรอกว่าคุณกำลังขึ้นเขาลงเขาส่วนไอ้ที่บอกว่าพอความเร็วมันน้อยมันก็เปลี่ยนเกียร์ลงมาเองนะมันเปลี่ยนลงมาเองอยู่แล้วนะมันก็เปลี่ยนลงมามันไม่ใช่รถสมัยใหม่เปลี่ยนหรอกรถสมัยไหนมันก็เปลี่ยนครับมันก็ตั้งแต่มีเกียร์ออโต้ครั้งแรกแล้วล่ะมันก็เปลี่ยนลงมาเองแต่ว่ามันไม่พอมันออกรถมันก็ออกเกียร์หนึ่งให้อยู่แล้วครับพอคุณออกรถเนี่ยมันออกเกียร์หนึ่งให้ขึ้นเขาตึ๊ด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 พอคุณถอนคันเร่งปั๊บมันขึ้นเกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5ปืดขึ้นไปเลยถอนคันเร่งเนี่ยเพราะว่าการคิดของมันอ่ะมันเอาคันเร่งเนี่ยมาเป็นหลักครับอันนี้บางก็ถึงได้บอกว่าเวลาขึ้นเขา เหยียบให้มิดเพื่อที่จะบอกว่าฉันต้องการแรงบิดมันจะได้ไม่เปลี่ยนเกียร์ ขึ้นเกียร์สูงแล้วพอถอนคันเร่งปั๊บมันเปลี่ยนขึ้นเกียร์สูง มันก็เป็นปัญหา นะก็ถอย ขึ้นไม่ไหว คาเนินแล้วคราวนี้พอออกตัวใหม่ไปไม่ไหวละถอยลงบางทีมันก็ไปไหวนะแต่ว่าไม่กล้าเหยียบคันเร่งพอไม่กล้าเหยียบคันเร่งมันก็ถอยพอถอยเนี่ยนะครับมันเกิดความ แรงเฉื่อย คราวนี้การจะเอาชนะแรงเฉื่อยเนี่ยมันไม่ไหวละ ถ้ามันหยุดเฉยๆเนี่ยยังพอไหวแต่ถ้ามันถอยลงมาเนี่ยมันคือเราต้องฝืนมันละต้องเอาชนะแรงเฉื่อยนะไม่ไหวเกิดอุบัติเหตุดังนั้นสรุปครับสรุปว่าถ้าเป็นรถที่มันมีเกียร์ต่ำท่านก็ใช้เกียร์ต่ำถ้ามันเป็นรถที่มันไม่มีเกียร์ต่ำเช่นรถไฮบริดท่านก็ใช้ power mode หรือใช้ ไอตัว B หรืออะไรก็ตาม แล้วก็เหยียบคันเร่งเยอะๆแล้วก็อย่าพยายามอย่าไปจอดคาโค้งครับเอาทีเดียวปืดขึ้นไปมันจะไปได้นะแต่ถ้าไปจอดคาโค้งเนี่ย ไหล ไม่ไหวมันไม่ไหวมันไหลแล้วก็ถ้าเป็นไฟฟ้าหรือเป็นไฮบริดเนี่ยเป็น EV เนี่ย เอาแบตให้มันเต็มๆก่อนครับนะแล้วก็พักก่อนที่จะไปไต่ไอทางขึ้นรีสอร์ทชันๆเนี่ยนะมันจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุดีนะครับคันไฮบริดที่ทับเบิกที่ไหลลงมาเนี่ยแค่ความอยู่ข้างทางไม่ได้ไหลลงมาซัดกับคนที่เขากำลังสัญจร นะมันถ้ามันจะเกิดเรื่องยุ่งขึ้นไปกว่านั้นอีกเวลาขับขึ้นเขาอ่ะอย่าจี้คันหน้าถ้าเราไม่จี้คันหน้าเราก็จะบอกว่าเดี๋ยวคันหลังมันก็จี้เราก็ไปเนี่ยถ้าเราช่วยกันทุกคนอย่าจี้กันน่ะมันจะ ลดปัญหาร้อยเขาไปให้พ้นโค้งไปก่อนแล้วเราค่อยตามถ้าไปกันกับลูกกับเมียเนี่ยท่านส่งลูกลงไปดู ว่าเขาไปพ้นโค้งหรือยัง แล้วก็โบกให้เราไปลูกก็เดินตามขึ้นไปนะครับแต่ถ้าไปกับเมียเมียก็คงไม่เอาด้วยดังนั้นเราก็ต้องกะว่าเขาไปพ้นโค้งแล้วแล้วเราค่อยตามขึ้นไปอย่าไปจี้จี้จี้กันแล้วพอมันติดเนี่ย มันจะเกิดปัญหาแล้วถ้าท่านไม่ชำนาญในการขับเนี่ยพอมันไหลเนี่ยมันเกิดแรงเฉื่อยละท่านต้องสู้มันหนักมันจะไม่ไหวมันก็จะยุ่งแล้วท่านก็จะถอยไปชนคันหลังนะครับมันก็ยุ่งนะคราวหน้าครับเอาไว้แก้ตัวกันคราวหน้านะส่วนท่าน ผู้ชมที่เชื่อก็กลับมาอย่างปลอดภัยกันทุกท่านก็มีความสุขกับการท่องเที่ยวแม้ว่าจะไปด้วยรถเก่าๆอย่างคลิปเมื่อคืนก็หลายท่านก็คุยเข้ามาว่าเนี่ยเอารถและอะไรรถ Lancer Champ โอ้ Lancer Champ แม่งอย่างโบราณนะ เครื่องเรียงคาบูอยู่เลยครับแล้วก็พวก AE 100 Big M รถตู้หัวจรวดอะไรก็ไป เนี่ยไม่มีปัญหาเพราะใช้เกียร์ต่ำครับ <laughs> ถ้ารถมันจะ30ปี50 40ปีแต่ถ้าใช้เกียร์ต่ำมันก็ไปได้ครับนะแล้วก็มีความสุขไม่เกิดอุบัติเหตุก็อย่าดื้อเลยครับอย่าดื้อกับป้ายข้างทางเลยครับนะอย่าดื้อกับคู่มือเลยครับไม่จะดื้อกับบางอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ท่านอย่าดื้อกับป้ายข้างทางอย่าดื้อกับคู่มือครับมันจะง่ายครับอะไรง่ายแสดงว่ามันถูกอะไรยากแสดงว่ามันผิดครับอ่ะ เอาประมาณนี้ขอบคุณครับสวัสดี